มาค่ะทุกคน มา ผัดพริกไก่กันดีกว่านะคะ มาผัด ไก่ใส่พริกแกง ใส่มะเขือกันค่ะ ตั้งน้ำมันไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน ใส่พริกแกงลงไปปกติย่าก็จะไม่ได้ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ย่าก็จะเอาพริกแกงละลายน้ำก่อนนะคะนิดหน่อย ทำอย่างเงี้ยมันถ้าเกิดว่าไฟแรงมันเสี่ยงกับพริกแกงไหม้แล้วมันก็จะไม่อร่อยนะคะ พอดีมันรีบอะค่ะ <laughs> ความรีบเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ผัดพริกแกงไปก่อนนะคะทุกคน เกือบไปเหมือนกันนะคะเนี่ย เกือบไหม้เหมือนกัน ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ อย่าตกใจ ไก่ย่าก็ ต้มให้มันสุกก่อนแล้วรอบนึงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นไก่เหนียวเนาะ ถ้ามาทำเลยเนี่ย เหนียวกินไม่ไหวแน่ค่ะ อันนี้ก็รวนเอาไว้จน มันก็ เกือบจะเปื่อยนะคะ แต่ย่าก็จะมามา ผัดกับพริกแกงนี่ สักพักนึงเนี่ย ที่ใส่น้ำเยอะไม่ใช่อะไรนะคะ จะจะผัดไก่ไว้สักพักหนึ่งกลัวว่ามันจะเหนียวเคี้ยวไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าปรุงรสแค่นั้นนะคะทุกคน พอแล้วค่ะ เครื่องปรุงรสพอแล้วเนาะ ใช้ได้แล้วรสชาตินะ ผัดพริกแกงไก่ ตั้งทิ้งไว้สักพักนะคะทุกคน มือก็ไม่ได้ว่างนะทุกคนเนี่ย หน้าตาดูดีแล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียมเอามะเขือใส่เลยค่ะ อืม แม่ครัว แม่ครัวหัวเห็ด มะเขือก็อ่อนดีจังเลยค่ะเนี่ย ซื้อมาสิบบาทนะคะ ผัดเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยเนาะ ไม่ได้ไม่ได้กินวันเดียวนะคะทุกคน ปิดให้มะเขือมันโอเคสักนิดนึงนะคะ หน้าตาดูดีประมาณนึงนะคะ <laughs> สิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คิดนะทุกคน เอ่อยาเคี่ยวอยู่นานพอสมควรนะคะ แต่ใช้วิธีการปิด เอ่อ ดรอป ไม่ให้ วิดีโอมันรันไปนะคะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะทุกคน ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะทุกคน มะเขือก็โอเค คนเสร็จแล้วย่าก็จะใส่กะเพราลงไปนะคะ เนื่องจากกะเพราของเราเองเนาะ เยอะค่ะ เยอะเราก็ใส่ตามเยอะเลยค่ะ เป็นไงหน้าตาดีไหมคะ พอจะมีแรงกดไลค์ให้สักไลค์นึงไหมคะทุกคน กะเพราบ้านหอมๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย คนสองทีก็สลบแล้วกะเพรา เรียบร้อยค่ะ ย่าก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน ก็สวัสดีค่ะ